ภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตตาปริตังพนัน ตุ สักเกกาเมจารุเป คิริสิกลตเตจันทริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนคหเนเคหวัทุมหิเก เต โอมาจายันตุเทวาชารทรวิสเมยกคันทัพพนาคา เตียนทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทัน ตา